สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนนะจ้า พอๆกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนพี่น้อง ลงมายังวะลงมาวัดวะ อ้าว ลิง เฮ้ยทำไมยังวัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาวัดนี่มาตะแคงวัดเด้อ
อ้าว <laughs> มากินของวัดติอ้าวเฮ้ยมียังอันนี้ อ้าวอ้าวเฮ้ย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 
บ่เห็นมันลิงมึงเนี่ย
เอ้า แล้วหนุ่งเสือไอ้มันอีกแล้วยีบให้มันอีกป้าทุ มันกัดอยู่เฮ้ยลิง อันเนี่ยพ่อเปิดหายมาตึกเอาปลาอยู่วัดพี่น้องไปหายคนเห็ดครัวกินเนาะ ซอยกันเห็ด เด้เฮ้ย ขับไปเหยียบนั่นนี่ก่อนเฮ้ยจังตึก
ลงเฮ้อสลามขอไปแลกกันเอาเนี่ยกัด ลงเฮ้อสลามลงเฮ้อสลาม
อ้าวไพ่เฮ้ยนอนอยู่นะ
อีก
อ้าว
ผู้บ่าวเฮ้ยนอนว่าสิไปกุมเอาอยู่ผัดเหาะ
โอ้ยหนาวหนาว
ลามลาม
ลงเฮ้อลงเฮ้อลงเฮ้อ
ก็เลยเนี่ยพอนอนสิบกล้าเข้าไป
บ่มีอันใดยังพอน้อง
ผัดผมดำคือหลืออยู่ <laughs> โอ้ยจะใส่แว่นแล้วขอเหลื่อมตา <laughs> โต๊ะสิลงติเฮ้ย ไผสิลงลงทำไม
นุ่มบ่นี่ จะมา ห้ามเลยจ้ะ
พอบ้านเพิ่นว่าให้มาตึกปลาว่าซั่นไปเฮ็ด แผนกแม่ครัวต้องหาอยู่หากินว่าซั่น แม่ครัวก็บ่จักก็สิไปหาหยังเนาะหน่อไม้ก็คือสิบ่ทันเพราะตอนนี้ก็10 โมงแล้ว ย่าพ่อเพิ่นว่า ให้มาตึกเอาว่าซั่น
บ่ได้นะ เลิกนะ คือว่านะคุณพุทธกับมือน้องตัวนี้นะ
นี่ยาครูเพิ่นมาบอก
เออไปแลกไปแลกจังเอาแค่ตัดเอา อย่าได้ดิ โอ้ยแหกันนะ
เฮียบ่มุน
ทุ่มบ่นี่นะ
นั่นดิ อ่านบ่นะบ่
บ่
เอาเอาเอา
นั่นดิ
เอานั่นน่ะนะ
ตุ้มได้แล้ววะนี่นะ ตุ้มได้แล้ววะนี่นะ หนาว
โอ้น้ำตื้นๆหนึ่งเฮ้ย เออ เอา
เห็นบ่เอ็กลุกเห็นยังวะ
เอา
อาโท ยังวะ
ป่าเอาแหละเอาไม้ขึ้นขึ้นดู
โอ้น้ำมันตะปู
แรกว่าพี่ลงมา
ตอนแรกย่างมันแบบโกโก้คือว่าตื้น
ไม่หลายโพดเอาไม้ขึ้นก่อนเอาไม้ขึ้นก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บว่ะนี่เหยียบน้ำเลย
เอาไม้ขึ้นน้ำแหละไม้นี่
กูลงนะมึงนะดิบัดนี้กูเหยียบเลย
เหยียบแล้วก็คอยลงใส่โต
เอา ลูกคน
แต่จิกโตเลยเฮ้ย
ยังหากะว่าเลย
ห้ากะว่า เอางมออกเลยฮะ
พูนน่ะเด้ต่อ
โถ ตะปูอะไร
เหยียบตะปู
ตะปูขึ้นมาเทิงเอาขึ้นมาเทิงนะบ่ต้องลง
มันอยู่บักริมริมเลยป่านี่ริมริมเลย เจ็บอะไรบาด
หากอะไรตัวหนึ่ง
ว่าสิลงกะค่ะ
อย่าเปิดก็
เออยิบอันนั้นบ่แล้ว
เหยียบตะปู
ยังเลือดออกอยู่นี่ ตีมันจะก่อน
จะเลือดออกบ่ เอาขึ้นมาเป็นวิทย์พี่มาสั้นอยู่ก็โพ่พี่
นี่เด้นี่กันสมปลาหมอ
มากอก
กูสิข้างกูสิคิดแล้วกันนั่นนี่โอ้ยตายตาย
ปลามาท่านได้ขั้นสมก่อนนี่
เดี๋ยวนะ
ว้าโธ่
เอาขั้นสมมันน่ะ
ปวดได้นะ
ปวดอันนี้แหละ
ปวดเห็นหนบว่า
เหยียบตะปู
นะ โอ้ยว้าวเต้ย
นะ
ไก่หัวใจอยู่บ่ตายยันดอก บ่ไก่มันก็เจ็บเลยแล้วได้สนะ
เหยียบยังแหละ
แต่ตะปู
โอ้
เหยียบตะปู
มาเบิ่งดูปลาเนาะ
หากระได้สองโต
จับขึ้นลงมาด้วยจะโดดนะ
มาสิเป่ามนต์ให้พี่เศร้าเลยได้นะ
พี่อีบุย
เอ้า
โอ้ยทางหลังโอ้ยตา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 ย
โอ้ยดึงออกจากตึกกับบาทเดียวพอแล้ว อันนี้น่ะปลา
เฮ้ยบัวอยู่ในแหนะหมอปลาน่ะ จะแก้สมเด้
คนโผคนแม่ไปหา
แก้ทำไมเอาทำอะไร
ปลานี่นะ แล้วมึงยังตึกมาอยู่ มึงตึกแคมผังนั่น
โอ้มันไปชนอยู่แล้ว
ข้ามแบบ
แก้สดอยู่เด้อ
ยิงหัวคนนี้นะคน
เลื่อนหมดแล้ว
อ้าว งุ้มในนะจ้ะเปลี่ยนที่กันก็ได้มีน้ำเลย
โรงแรม มาสั่งมาเอาสิถือฝุ่นนะ
ตั้งบ่ไตตั้งในนั้น เดี๋ยวมึงมา เดี๋ยวมือกูนะเดี๋ยวมือ
เมื่อเราโดน
ภาพมันนิ่งขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
ถึงมองนั่นได้เนาะ ไปซื้อได้แต่ถึงมองนั้นไปซื้อได้
จากได้ปลาจากโตเลย
แต่มาดูอยู่ตัวไหนรถพังนี่เรื่องพังไปด้วยนะ
โอ้ย
โอ้ยจับปลาก็บ่ได้จะเป็นซ่าเด็ก
ป้าพี่น้อง
โอ้ย
ไรฮะน้องไรฮะ
ใจเย็น มาขวดทุก
ไปมาผุนอะไรมาผุนอะไรมาผุนมันอยู่ผุน
เดี๋ยว
เอาไม่ตักก่อน
อันนี้นะเองนะก็เราเอาเสือกเนี่ยนะเอา
มันมาใกล้ได้ร้อย
เฮ้ย เอาไม้มาตีหาเขาเฮ้ย
นั่นนั่นนั่น
มันจะสู้
โอ้ย
เอ๊ะก็แม่นะ
โอ้มันบอกไม่ใช่ดอก
จับขึ้นเลย
มันออกเบิดแล้วปะจ๊ะ
มาต้องเห็ดหยังเนาะถ่าจับเอาอยู่นะฮะ
หมดถึงขาด
ยังไม่สิขาอะไร
ไอ้นี่บอกนะ
หมอบิ๊กนี่ไผได้เฮ็ดเมียนี่โชคดีนะนี่
ไปได้เห็นเมียหรือไปเห็นผัว
เออ <laughs> เบิดเลยนะบิ๊ก <laughs> ว่าหูมา ไผได้เฮ็ดผัวนี่ดีนะนี่ อ้าวปลาสวดๆอะไรปลาเพิ่นบ่มีบัดนี้
ไปแล้ว
มันไปนะพูดไปแล้ว
มันแหล่งพืช กูบ้านไม่ใช่เลย
แต่โรงพยาบาลมาไล่ซอยบ่
ว้ายแม่มันได้แล้วเนาะ แล้ว นี่ใช่ปลานะหมอ บ่เห็นคนสู้ เอาแห้งมันไปพูดลงยัง กดป่ะ กดลงแล้ว กดเด้อ ไม่เอาไป ดึงเข้าไปดึงออกไปดึงออกไป ไป ได้ไหมวะ
เอาเอาเอาอย่าเด้อกูจะปลามันผ่อยเด้อเฮ้ย
โอ้กูบ่อยากหมุด เอาโชว์ซะเอาซื้อกูเห็นพูด
หมดหน้า โอ้ยบิ๊กเอ้ย ถือว่าเฮ็ดบุญ น้ำมันคะมันอะไรเลยมันกุย เอ้า คุ้มคุ้มหมดอีก ไปเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง อ้าวมีหอดปลาเสือจิเฮ้ย อ้าวเจิดไปดิอยู่ไส
พูดมาด้วยกำลังว่าแล้วเอ้ย
น่าใช้ปลาน่ะ ตกไหน อ้าว ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเก็บทรงบ่อยู่
อันนี้ลอกกับแม่กี้
ปลาเสือ
เกือบบ่ได้กินปลาเสือ
ปลาเสือก็มีหวาน
อันนั้นก็ย่านป้าเหมือนจะเป็นตุ๊ดสิ
ปลาเสือเว้ยเนาะ
เออปลาเสือ
ปลาเขานี่ ปลาก็ยังยากเลย
มันเผากระโดดบอย เอ้า เฮ้ย เอ้า เสือเด้อเฮ้ย
พ่อแม่
หักคอเฮ้ยโยนออกนอกเลย
อะไรแก้ บ่แซ่บได้หักคอมัน โอ้ย
เสือเด้อเฮ้ย
เบิ่งเจ้าก่อนหินถูกหัวเบิ่ง
เฮ้ยตัวใดปลาตกเมื่อกี้คือว่าตกของตัวหนึ่ง
นี่ได้เก็บเอาเลย
บ่มันตกเมื่อกี้หลังตัวขุบเมื่อกี้นี่ มันตกไหนตัวหนึ่ง นั่นเด้นะทงยางนี่โมเมนบ่
ใส่
โมเมน
แล่นไปทาง
หักตกตัวหนึ่งไหน
ไปไป ไปปื้อขายไหม
ปลาเตียนะ
ได้นะ
3-4 ตัว กดเอาไหม
ปลา
มือตบเข่าตบเข่า ตีตัวเดียวไปที่หายอยู่แล้ว
อันนี้
ตบเข่าตบเข่า
เฮ้ยมัดจับปลาใหญ่ยึงดูเฮ้ย มัด มัดซาจับปลาใหญ่ยึงดูเฮ้ย เร็วๆเฮ้ย หิวขู่น้ำหิวขู่น้ำ
โอ้ก็บ่เห็นปลา
สุดยอดเฮ้ย
หายได้สองตัว สามตัวเนาะ
จับปลาใหญ่เป็นอวยทางขางมัน <laughs> ก็ละอวยทางเป้อ่อนเอาบัดนี้ โอ้ย เด็ดตัวเดียว
ความ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายตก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  บาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สิขึ้นละบัดนี้ พ่อแล้วพ่อกินบ่พ่อกินกับสำนี้แหละเมื่อไหร่สิกินอะไรเนาะ
กินลายมือ
นี่
เพื่อเห็ดกินแล้วอีกบาท
แม่น
เปิดเห็ดแล้วเดี๋ยวนี้ก็11 โมงเลย จนเข่งขู่บ้างไงบ้างลองดู สุดยอดพี่น้องลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนในอยเด้อจ้ากับสบายดี ปลาเต้นดงเดงดงเดง คนร้ายกว่าปลาอีก สภาพมันจังเต้นดงเดงดงเดง นั่นน่ะนะ
ปลาบักลาย
นี่ก็ยังมีเด้
ขนาดข้างอ่ะ
ขนาดคาดหนักงามาอีป้าเฮ้ยปลาเต้นดงเดงดงเดง
ว้าบอกเลย
เอาคู่หนึ่งเป็นได้
เออพอกินพอกินอยู่แล้วเอากูหนึ่ง
พ่อได้คนลาย
เอาคนเด้เป็นอะไรคน
โอ้ยหวานลงตะลุกหวานเดียวเนาะ
ไล่ออกมาเลยจังหวะลงไปลูก
เจ้าไปเบิ่งไม้เนี่ยลุกมันมีไม้อยู่นะเอาไม้ ไล่ออกมาไล่ออกมาลงลุกหมด หวานเอา
เฮ้ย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 ใจเย็น